แซ่บบ่
ไก่หน่อยอ่ะ โคตรกรอบหน่อย
อืม
กินก็ตำบักหุ่งโคตรเข้ากัน
มาพี่น้องมา
เฮ้ยมันนกกระทาเดียว มาจ้าพี่น้องจ้ากินตำซั่วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตำซั่ว ปูนา
อืมได้แต่ง
วันนี้เราใส่แมงกะพรุนเนาะอ้วนเนาะ
ใช่ มันสิ
ป้าเธอสิกินเบิร์ดหน่อย กินเบิร์ดบ่เนี่ย
เบิดไปใส่เลย
เบิร์ดทุกท่านพี่น้องมาจ้ะ แมงกะพรุนจ้า
ดองเองพี่น้อง
โอ้โห มีหัวกระสุนด้วยนะคะ
<laughs>
อืมใส่น้ำดองไปเลย
ข้างกับปลาคงก่อน
ฮะ อุ้ยเลอะเลยว่ะ ทราบว่าเสีย ยังนี่
ออกจากถุงเหรอ ออกจากถุงหมดนี่นะ
มา
เอาเอาจานช้อนมาเนี่ย เอา
แคบหมูจ้าพี่น้อง
โอ้คือหลายแท้มันหลายอย่างแท้
<laughs>
พอพอกันพอกันมันสิมันหลายอย่างหมด ยังมันนี่
ไก่หน่อยจ้าพี่น้อง
โอ้โห
ไก่หน่อยจ้า แบบ อื้อหือเป็นจะแสบแห้ง
เอามาหมกหลายหนึ่ง โอ้เต็มอัญญะบัดนี้
อันเนี้ยค่ะ
ทั้งทะเลทั้ง
เอ้า
ของป่า
กินหลุดแหละ มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า
มาพี่น้องมามา
อุ๊ยกินไก่หน่อยกันเด้อ
เบิ่งน่ากินหัวกระสุนกันนะ
อืม
โอ้อันนี้ดองเองเด้อพี่น้องหัวกระสุน อืม
เป็นไง กรอบป่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
สดหนักตะบกหุ่ง น้องมัน
เรากินในเฮือนนี่นะ มาพี่น้องมา
ไหนขอลองชิม แมงกะพรุนหัวกระสุนจ้ะ อืม ลวกไหมมะ
อืม
เราเอาไปลอง อืม กรอบแห้ง
อืม อืม แต่ว่า
อืม
อืม
อื้อหื
อื
อ
ม บ่ตัดนะ อืม กรุบกรุบ
มาจ้ะพี่น้อง อุ้ย ว่าคำใหญ่แท้ล่ะ อืม พี่น้องจ๋ามาเด้อแซ่บๆนำกัน อืม อืม แซ่บมาก
แซ่บบ่
ไก่หน่อยอ่ะ โคตรกรอบเลย
อืม
กินก็ตำบักหุ่งโคตรเข้ากัน
อืม
ยังดีดีก่อน อืม
ไก่หน่อย กินตำบักหุ่งเฮิมเนาะ
อืม
จังแซ่บ
บักหุ่งได้ก็แซ่บ
อืม
มันมันจ้ะพี่น้อง
อืม
เขาเรียกว่านกกระทาเด้ เขาว่านกกระทา
แล้วแต่คนเอิ้น
ฮะ
แล้วแต่คนเอิ้นดอก
แม่นบ่
อืม อืม ไม่ขม
อิหยัง
ผักกันจอง
อืม
ผักหลายอย่างแฮง ลุย มาเด้อพี่น้องมากินนำกันครับ อืม อืมอร่อยเนาะ
มันใส่กระเซ็น
ของนัวหวาน
อืม
กรอบป่ะ
นกกระทาจ้ะพี่น้อง เออเออเออ ขาจิ้มปาก อืม กรอบ
อืม บ่มีใครอยากตัวมันมีเนาะ
นี่ แต่บางทีไข่มันน้อยอะไรเงี้ย กระปูหน้าหน่อยจ้ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บ
ตำใส่สุยาง
ปูหน้าตัวหน่อยกินในเบิดตัวเลยจ้ะ
อืม อืม
อืม ไก่แซ่บ นกแซ่บจักไก่หรือจักนก อืม เขาเอิ่นไก่เอิ่นนกบุ หัวมันกรอบๆอืม
กินมาหลายปีเนาะ
บางคนก็เรียกไก่บางคนก็เรียกนกอืม
เป็นบ่คือกัน อืม
อืม
แมงกะพรุน
อืม มันกรอบแห้ง
อืม
ต้นแข็ง
อืม
อืม อืม ผู้ยังเปิดครับ
อืม
อืม
มา
อ่ะ โอ้ย เผ็ด แซ่บจ้ะพี่น้อง อืมหิวบ้าง อืม
เผ็ดพอกินฟ้าแล้วตัวละ
ว่า อืม หิวบ่ อืม อ๋อ
ฟ้าบนหนัง
เอออยากเบิ่งหนัง
อืม
อืม อืมอืม
อืม คนทุกอย่าง
อิหยัง เอามา อืม มือเจ้าของแบบ เฮ้ยบ่กินขาบ่กินหัว
กรอบอ่ะ
เรามักกิน
อืม
อ่ะ มากินโตบ่
กินดาบ
อืม แล้วมากินขา แขนขา
งอม
หัว อืม อร่อยมาก โอ้ย อยากกินปลาเว้ย เอาเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ตำสวดถาดแซ่บๆค่ะ จะเก็บอีหยังเนี่ยเต็มอัญะเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
ตำสารพัด
หิวเออตำสารพัด มาเอาละค่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบกันหลุยน้ำแน่ด้วยค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ